ใช่ เอาหมูยอลูกชิ้นเนาะ
สวัสดีค่ะ หัวหน้าขายดีบ่จ้ามื้อเนี่ย
ขายดีจ้า
จ้า มื้อนี้สิพามาซื้อของ บ่มีตลาดนัดก็ตามเด้อจ้า อันกับข้าวอาหารการกินของหัวหน้า หัวหน้าต๊อกเสียหลายหลาย มาซื้อเด้อจ้าเด้อ แล้วเบิ่งปลาแดกตำส้ม ปลาร้าตำส้ม ขวดละ 25 บาท หมูยอค่ะ หมูยอ พุ้นน่ะ หลายหลาย มาซื้อเลยเด้อค่ะ บ่มีตลาดนัดก็ตามค่ะ มีของขายอยู่ พี่น้องเอ้ย มาซื้อโลด ผลละ เดี๋ยว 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 บ่ทันได้ไป อันนี้กุนเชียงค่ะ อันนี้ปลาทูหอม ปลาทูเค็ม ปลาหวานค่ะ มีทุกอย่าง ทางนี้เป็นผลไม้เด้อค่ะ มะยงชิดก็มีค่ะพุ้นน่ะ ถุงละ 50 บาทติเจ้าหัวหน้า นี่ถุงละ 50 บาท มาเด้อค่ะ มะยงชิดขายดี อันขายดีมันหวานเนี่ยค่ะ หวานดีดีของเรา เนี่ยค่ะ มาเด้อ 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 หาซื้อผลไม้รากไม้ไปกิน วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์บ่มีตลาดนัดก็มีของขายเด้อจ้า เชิญเด้อ พี่น้องไปหามาแวะ ซื้อกินก็ถูกปาก ซื้อของฝากก็ถูกใจเด้อค่ะ ของกินก็ถูกปาก ของฝากก็ถูกใจนะคะ เดี๋ยวค่ะ ในรถเดี๋ยวก็มี นี่ค่ะ
ปลาส้ม
นี่ค่ะ ปลาส้มค่ะ
อร่อย
อันชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ร้อยเท่าไหร่คะหัวหน้า 120 จ้า เนี่ย ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ พุ้นน่ะ ของส่งนอก แซ่บซ้ำค่ะ มาเด้อ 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 มาซื้อมาหาเด้อจ้า พอดีเลยค่ะ มาบ่มีตลาดนัดเขาก็ค่ะ หมูยอก็อร่อยนะคะ
หมูยอลูกชิ้นอร่อย
นะ ลูกชิ้นก็อร่อย หมูเด้งก็อร่อยนะคะ ลูกชิ้นถุงเท่าไหร่หัวหน้า
ลูกชิ้น 40 บาทค่ะ
อ๋อ ลูกชิ้น 40 บาท ลูกชิ้นเนื้อแม่นบ่จ้า
ค่ะ ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู
อ๋อ หมูเด้ง หมูเด้งก็แซ่บค่ะ เคยซื้อไปแกงจืดแล้ว แซ่บแซ่บ รีวิวอาหารของหัวหน้าเลย พุ้นน่ะ เนี่ย อันนี้หมูเด้งค่ะ หมูเด้ง นี่ หมูเด้ง ลูกชิ้นหมูเด้ง แล้วก็อันลูกชิ้นหมู แล้วก็หมูเด้ง จ้า เอาแกงจืดแซ่บ ใส่ลูกชิ้นหมูเด้งนะ อันนึงอีกบ่แม่นหรือลูกชิ้นหมูเด้ง นี่
ชิ้นหมูเด้ง
ตัวนี้แหละค่ะ แกงจืดสุดยอดเลย ฉันซื้อไปแกงแล้วแซ่บแซ่บ หอม รสชาติดี อันนี้ก็สิเอาอีกอยู่จ้าเนี่ย เดี๋ยวอีกอยู่ เอาให้ฉันจักถุงแน่หัวหน้า <laughs> ไข่ก็มีค่ะ มะกอกตำส้มก็มีนะคะ มะกอก มะกอก
กดให้เจ้านะ
จ้า กดติดตามโลด จ้า กดติดตามจะได้เห็น เดี๋ยวเฮามารีวิวสินค้าซอยกัน รีวิวของ รีวิวสินค้า มาเด้อจ้าเด้อ ค่ะ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ